โห
หมอหมอกลัว
พ่อเอ้ย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเกลือเหรอ
ฮะ
ไม่มีน้ำเกลือ
ไม่มี
มีแต่น้ำปลาเค็มเลย
น้ำ เออน้ำปลาเค็ม
เฮ้ย
น้ำเกลือที่ไอเนี่ยใช้ล้าง
เอาเร็วรีบเช็ดนะ
ใช้น้ำเกลือแก้ไอ้น้ำเกลือแร่ได้ปะล่ะละลายน้ำละลาดเหมือนกันไหม
เดี๋ยวชาติ
เอาเยอะๆหน่อยน้อยไป
มันเออมันอยู่ในตู้ยาเหมือนกันอ่ะ
เอ้ย
ไม่
เรียกไปดิ
แสบ
เรียกไปดิ
โอ้ย
เรียกพี่ชายไปดิ
โอ้ยโคตรกากเลย
โอ้ยแสบ
โอ้น้ำลาย
โอ้ย
ไอ้หมาเอ้ย
ยีลูก
เอ้ยแสบ
มาล็อกมันดิเร็วมันจะลาด
มันแต่แป๊บเดียวไม่เป็นอะไรก็มันแล้ว
มา
โอ้ ยายชาติฉันแสบฉัน
ไกล ไกลหัวใจ
นอน
อย่าใช้แสบเบาๆนะ
หมูหนึ่งล็อก
หนึ่งผมหนึ่งผม
หมูหนึ่งจับขา
หนึ่งผมไว้
เฮ้ยดีๆแสบ
หมูหนึ่งจับขาไอ้นัท
มา
เอ้ย
จับขา
มา
เอ้ย
ไกลหัวใจ
เอ้ย
เฮ้ยอย่าลาดอย่าลาด
ไม่
เอ้ยอย่า
ไม่ลาดไม่ลาด
เขาไม่ให้ลาดนัดเฮ้ยเขาไม่ให้ลาดแผลจริง
เอ้ยอย่าดิ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่น้ำเกลือมันเป็น
พี่นัทยามันแสบ
มัน
แอลกอฮอล์
มาก
แอลกอฮอล์ไงมันต้อง
แสบ
มัน
พี่นัทมันแสบ
เช็ด
ความจริงมันห้ามโดนแผล
มาก พี่นัท
ได
จริงๆมัน
เฮ้ย้
มันคือ
ห้ามโดนแผลจริ
นะเจ็บ
งๆ
เขาห้ามโดนแผล
เฮ้ยแสบอุ้ย
เช็ดรอบๆ
เฮ้ยนัดมันเช็ดรอบๆห้ามโดนแผล
รอบนอกอุ้ย โอ้ยแสบ
เดี๋ยวล็อกพี่นัทหมอรู้
เลือดออกแล้ว
รู้ว่าโอ้โอ้ค้าง
นั้นอย่าไปโดนเขา
อย่าโดนแผล
จะร้องมันร้องอะไรล่ะโว้ย ร้องทำไมอ่ะมันยังไม่โดนอะไรเลย
กล้องซูมไปที่หน้าคุณลูกตั้มสีแปดหน่อยครับ
ร้องทำไมวะเฮ้ย
ดวนถูทั้งน้ำเพชร
ยัง
ลองมันเด็กอายุสิบขวบทำแผลแก
ไอ้ลูกหมา
อายุยี่สิบหกแล้วว่าโม
อะไร
มันโดน
เบตาดีนมันไม่แสบ
เฮ้ยมันไม่มีไอ้ผ้าก๊อตว่ะ
ก็สำลีอ่ะอุด
หนูก็เละหนูก็โดนเนี่ยหนูไม่เห็นเจ็บเลย
ร้องทำไมนักหนาวะ
หนูจุ่มได้เนี่ย
เฮ้ยไม่เลือดมันออกอ่ะ
อย่าพูดพี่ไม่ชอบ
เบตาดีน
นี่นั่นเลือด
เบตาดีนมันไม่
อย่าพูดกับพี่พี่ไม่
มี
แสบ
ชอบ
มีตะไคร้ไหมมีตะไคร้ไหม
ไปไกลๆไป
ตะไกตะไกอะไรเรา
พี่รำคาญ
อย่าเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นนอก
อย่าไปบอกเขาเราอยู่สุพรรณไม่เอา
มันมันลาดไม่ได้
พี่ยังเริ่มไม่สนุกแล้วถีบถีบเนี่ยถีบบ่อยไปแล้ว
ลาดได้มันมีตัวหนึ่งตัวลาด
สำหรับฆ่าเชื้อโรค